เกิดจังนี้ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ถ้าไม่โอเคไม่เปลี่ยน
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาวัด ค่า IR ของแบตเตอรี่ลิเธียม ฟอสเฟตนะครับ ดูยังไงว่าเป็นฟอสเฟตลองวัดดูครับ วิธีสังเกตว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกับ แบตเตอรี่ NMC นะครับ ก็คือสังเกตที่แรงดันนะครับ ถ้าเป็นแรงดันประมาณ 3.2 โวลต์เนี่ยจะเป็นของ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แต่ถ้าเป็น แบตเตอรี่ที่มีแรงดันประมาณ 3.7 โวลต์จะเป็นของ NMC นะครับ เดี๋ยวจะพึ่งนะครับ ลูกที่ 1 เราได้ความต้านทาน 2.163 มิลลิโอห์มเอาต่อไปครับ เอาลูกที่ 2 เราได้ความต้านทานนะครับ IR 1.840 มิลลิโอห์มครับ วัดต่อไปคีบอย่างเดียวเองอะ ลูกที่ 3 ครับ 3.952 มิลลิโอห์ม ลูกที่ 4 นะครับได้ ค่า IR นะครับ 2.836 มิลลิโอห์ม ลูกที่ 5 นะครับได้ค่า IR 1.952 มิลลิโอห์ม ต่อไปครับลูกที่ 6 หรือจะเรียกเป็นเซลล์ก็ได้นะครับ เซลล์ที่ 6 นะครับ 2.636 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 7 นะครับ 2.114 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 8 ครับต่อไป เซลล์ที่ 8 ได้ 4.44 มิลลิโอห์มครับ เซลล์ที่ 8 ถือว่า ความค่า IR นะครับ ต่างกันเยอะนะครับ เซลล์ที่ 9 ครับ 2.136 มิลลิโอห์มต่อไป เซลล์ที่ 10 1.776 มิลลิโอห์ม ต่อไปเซลล์ที่ 11 ครับ เซลล์ที่ 11 ได้ 2.708 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 12 2.130 มิลลิโอห์มครับ เซลล์ที่ 13 1.833 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 14 1.846 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 15 ครับ เซลล์ที่ 15 อ่านค่าได้ 1.928 มิลลิโอห์ม ต่อไปเซลล์สุดท้ายเซลล์ที่ 16 ครับ เซลล์ที่ 16 ได้ค่าความต้านทาน 1.86 มิลลิโอห์ม ก็เราก็เอาค่าความต้านทานนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับเนี่ยครับ ใบงานครูไปไหน อ๋อใบงานโอเคนี่ เอาถอดเลยถอดเครื่องมือเลยโอเค แล้วก็เอาค่าความต้านทานนะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วก็จัดกลุ่มนะครับเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับ ตอนนี้ผมได้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับ ซึ่งกลุ่ม A นะครับ ค่าต่ำสุดก็คือ 2.11 มิลลิโอห์มนะครับ ค่าสูงสุดคือ 2.78 มิลลิโอห์ม กลุ่ม B นะครับ ค่าต่ำสุดก็คือ 1.65 สูงสุดคือ 1.96 มิลลิโอห์มครับ ส่วน C ก็คือค่าที่มันโดดมากๆนะครับ ก็คือ 3.5 กับ 4.45 นะครับ ค่าความต้านทานที่ดีนะครับ ควรจะอยู่ประมาณ 1.2 มิลลิโอห์มนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่ที่เราจะไปแพ็ค ก็คือถ้าเป็น ดีที่สุดก็จะเป็นกรุ๊ป B นะครับ ก็คือ 1.96 มิลลิโอห์มก็มีกรุ๊ป B ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 นี่ประมาณ 7 ก้อนนะครับ ที่จะสามารถนำมาแพ็คใส่กันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ